สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนิทานชาดกนะคะเป็นเรื่องราวในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า เรื่องนี้มาจากพระไตรปิฎกเลยค่ะ ชื่อตอนพระราชาผู้ดุร้ายค่ะ
ครับ เรื่องนี้น่าสนใจมากครับ
ตัวละครหลักๆ ก็จะมีพระเจ้ากลาภุท่านเป็นกษัตริย์ครองเมืองพาราณสี แต่ว่านิสัยแบบว่า ดุร้ายไม่ค่อยชอบนักบวชเท่าไหร่
ครับ ไม่ค่อยตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ส่วนอีกท่านก็คือพระโพธิสัตว์ หรือก็คือพระพุทธเจ้าในชาติก่อนๆนะคะ ชาตินี้ท่านเป็นดาบสบำเพ็ญตนอยู่ในป่าหิมพานต์เน้นเรื่องขันติหรือความอดทนเป็นพิเศษ
อืม
ครับ ขันติบารมี
เรื่องมันเริ่มตรงที่ท่านดาบสเดินทางมาพักที่อุทยานในเมืองพาราณสีพอดี แล้วก็มีเสนาบดีคนหนึ่งเลื่อมใสคอยดูแลท่านอยู่
ครับผม
ทีนี้เรื่องน่าสนใจก็เกิดขึ้นค่ะ คือวันหนึ่งเนี่ยพระเจ้ากลาพุทธดื่มเหล้าเสวยน้ำจันทร์จนเมามากเลยค่ะ แล้วก็เสด็จไปเที่ยวอุทยานกับพวกนางรำอำบาตอะไรแบบนี้ พอพระองค์เผลอหลับไปบนตักนางสนม พวกนางรำว่างๆ ก็เดินเล่นกันไปเรื่อยๆ จนไปเจอท่านดาบสเข้าพอดี ก็เลยเกิดความเลื่อมใส ขอนั่งฟังธรรมะซะเลย
อ๋อ ตรงนี้น่าสนใจนะครับ คือกลุ่มนางรำเนี่ยกลับสนใจธรรมะไปฟังธรรมจากดาบสผู้ทรงศีล มันสวนทางกับพระราชาเลยนะ ทั้งที่อยู่ใกล้ชิดกันแท้ๆ สะท้อนมุมมองที่ต่างกันมากต่อผู้ปฏิบัติธรรม
จริงด้วยค่ะ แล้วพอพระเจ้ากลาพุทธตื่นขึ้นมา เอ้า ไม่เห็นนางรำ ไม่ได้ยินเสียงเพลงเสียงดนตรี ก็โกรธสิคะ พอรู้ว่านางรำพากันไปนั่งฟังธรรมกับดาบสเท่านั้นแหละ ยิ่งโมโหหนักเลย คว้าดาบเดินไปหาดาบสทันที แล้วก็ถามเสียงดังเลยค่ะ ว่าสอนอะไรพวกนางรำ ท่านดาบสก็ตอบกลับไปเรียบๆค่ะว่า สอนเรื่องขันติ ความอดทนอดกลั้น
ครับ คำว่าขันติที่ท่านดาบสพูดถึงนี่สำคัญมากนะครับ ในบริบทของเรื่องนี้ไม่ได้หมายถึงแค่การทนเจ็บทางกายเฉยๆนะ แต่หมายถึงการไม่โกรธตอบ ไม่ว่าใครจะมาด่าว่า หรือมาทุบตีทำร้ายเราก็ตาม ซึ่งท่านดาบสก็ย้ำว่า ขันติที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ที่ใจ ไม่ใช่ร่างกายภายนอกที่เราเห็น
อ๋อ คืออยู่ที่ใจ
ใช่ครับ จริง ๆ แล้วขันติเนี่ยถือเป็นหนึ่งในบารมี 10 อย่าง หรือทศบารมีที่พระโพธิสัตว์ต้องบำเพ็ญเพียรเลยนะครับ เพื่อการตรัสรู้ในอนาคต มันเลยลึกซึ้งกว่าแค่คำว่าอดทนทั่วไปมาก
โอ้โห ลึกซึ้งกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ และจากนั้นพระเจ้ากลาภุเหมือนอยากจะทดสอบเลยค่ะ สั่งให้เพชฌฆาตเอาหวายมาเฆี่ยนดาบส 2,000 ครั้ง
ๆ โหดร้ายมากครับ
ใช่ค่ะ เฆี่ยนจนเลือดออกเลยนะคะ แต่ดาบสก็ยังนิ่ง ไม่แสดงอาการเจ็บปวดหรือว่าโกรธอะไรออกมาเลย พระราชาก็ถามย้ำอีกว่ายังมีขันติอยู่ไหม ดาบสก็ตอบว่ามีสิ ขันติอยู่ที่ใจ
ครับผม
แต่มันไม่จบแค่นั้นค่ะ มันโหดร้ายขึ้นเรื่อยๆเลย พระราชาสั่งตัดมือ
ฮะ
ตัดมือเลยเหรอครับ
ค่ะ ตัดมือตัดเท้า ตัดหู แล้วก็ตัดจมูก คือทำร้ายร่างกายท่านอย่างหนักเลย
โอ้ย
แต่ทุกครั้งที่โดนทำร้าย ดาบสก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่า ความอดทนไม่ได้อยู่ที่อวัยวะส่วนนอกพวกนี้ มันอยู่ที่ใจ ไม่มีความโกรธแค้น ปรากฏออกมาเลยแม้แต่น้อย
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ คือความรุนแรงจากภายนอกที่พระราชาใช้นี่ มันทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ แต่กลับทำอะไรใจที่สงบนิ่งของดาบสไม่ได้เลย นี่แหละครับ พลังของความเข้มแข็งจากข้างใน หรือขันติธรรมที่แท้จริง มันอยู่เหนืออำนาจทางกายภาพจริง ๆ ขนาดเสนาบดีที่ดูแลดาบสมาตั้งแต่ต้น ยังทนดูไม่ไหว ต้องเข้าไปขอร้องดาบสนะครับว่าถ้าท่านจะโกรธเนี่ย ขอให้โกรธแค่พระราชาคนเดียวเถอะ อย่าได้แช่งให้บ้านเมืองเดือดร้อนไปด้วยเลย
แล้วท่านดาบสตอบว่ายังไงคะ
ท่านตอบว่าไงรู้ไหมครับ ท่านบอกว่าไม่โกรธใครเลย แม้แต่พระราชาก็ให้อภัย แล้วยังอวยพรให้พระองค์อายุยืนอีกด้วย
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ คือให้อภัยได้ถึงขนาดนั้นเลย แล้วผลของการกระทำทั้งหมดก็ตามมาทันทีเลยนะคะ พอพระเจ้ากลาวพุทำทารุณกรรมดาบสเสร็จ เดินออกจากอุทยานไปเท่านั้นแหละค่ะ แผ่นดินก็แยกออก
ครับ แผ่นดินสูบเลย
ใช่ค่ะ สูบร่างพระองค์ลงอเวจีมหานรก ซึ่งตามความเชื่อคือเป็นนรกขุมที่ลึกแล้วก็ทรมานที่สุดทันทีเลย ส่วนท่านดาบสหลังจากที่แสดงขันติบารมีถึงขั้นสูงสุดแล้ว ท่านก็สิ้นชีในวันนั้นเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งตามแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา จุดสำคัญที่เขาเน้นย้ำจากชาดกเรื่องนี้เลยก็คือ ผลกรรมของการไปประทุษร้ายผู้ที่เขาไม่ได้คิดร้ายต่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีคุณธรรมเนี่ย ผลกรรมมันตามมาเร็วมาก แล้วก็รุนแรงมากจริง ๆ อย่างที่พระเจ้ากาลาภูต้องเจอนั่นแหละครับ
ค่ะ สรุปได้ว่าเรื่องนี้เป็นการเผชิญหน้ากันอย่างชัดเจน ระหว่างความอดทนอดกลั้นถึงขีดสุดของดาบส กับความโหดเหี้ยมแบบไร้ขีดจำกัดของพระราชา แล้วผลลัพธ์ก็คือชัดเจนรวดเร็วมาก
มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ชวนให้เราคิดต่อได้เหมือนกัน คือเรื่องราวนี้มันแสดงให้เห็นถึงพลังของความเข้มแข็งจากข้างใน หรือขันติได้ชัดเจนมากๆเลย ว่ามันสามารถยืนหยัดต้านทานอำนาจหรือความรุนแรงจากภายนอกได้จริง ๆ แม้ว่าร่างกายจะถูกทำลายไปก็ตาม
อืม ค่ะ
เรื่องราวเก่าแก่เรื่องนี้อาจจะทำให้เราลองกลับมาตั้งคำถามดูนะครับว่า แล้วความแข็งแกร่งที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วอำนาจทางกายภาพ อำนาจภายนอก แม้จะยิ่งใหญ่ระดับพระราชา มันมีขีดจำกัดอยู่ตรงไหน เมื่อต้องมาเจอกับพลังใจที่ไม่ยอมแพ้แบบนี้ เป็นเรื่องที่น่าขบคิดนะครับ